ค่ะสวัสดีบรรยากาศยามเช้าๆเด้อค่ะพี่น้อง เช้านี้พาพี่น้องมาเก็บพริกค่ะ พายามาเก็บพริกเด้อค่ะนี่ พริกของเราก็สุกหลายหลายรอบแล้วค่ะ บางทีเก็บก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ กะ ตากะแห้งไปสองรุ่นละค่ะนี่ เตรียมรอส่ง ลูกค้าที่เพิ่นสั่งไว้เนาะค่ะ ให้แม่อยู่ไสแน่ๆ
ค่ะ
เก็บได้หลายยังแม่
เตะ
นี่งามๆเลยค่ะพี่น้องพริกปลอดสารเด้อค่ะบ่ได้ฉีดยาบ่ได้ หยังรดแต่น้ำค่ะ รดน้ำใส่ปุ๋ยคอกเนาะ แม่เพิ่นก็คอยเก็บไป ท่านใดที่สั่งไว้ก็ รอรับเร็วๆนี้เด้อค่ะเพราะว่าแดดแห้งตากแห้งเร็วอยู่ค่ะ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตบักพริกให้พี่น้องเบิ่ง แม่เพิ่นก็เก็บบ่ได้ไวเด้อค่ะ บางคนเพิ่นเก็บเร็วเนาะแต่ตัวนี้ก็เฮาก็เก็บไปเรื่อยๆค่ะย้านงามันหักเนาะพี่น้อง หมูก็ร้อน คนก็ร้อน ต้องมาเก็บแต่เช้าค่ะ พริกขี้หนูสวนก็สิเก็บเด้อค่ะนี่ พี่น้อง นี่อัน พี่น้องอันโรงเห็ดเพิ่นสั่งค่ะเพิ่นสั่งไปเฮ็ดแหนมเห็ดเนาะ สั่งไปทำแหนมเห็ดเพราะว่ามันหายาก เขาก็ปลูกไว้หลายต้นอยู่ค่ะเก็บได้ทีละโลกว่าอยู่ สองโล หักหน่วยเพิ่นหักหน่วยแห้งเก็บได้ยากแน่อยู่ค่ะ เป็นพริกขี้หนูสวน เผ็ดเผ็ดเลยค่ะพี่น้อง สาวสาวกนิกาก็ไปตลาดเช้ามากค่ะไปซื้อไก่มาหมักสับหมัก สาวสุวิทย์สับถ่าอยู่ สาวกนิกาก็รอไปหมักแล้วก็ใส่ไม้ไว้ถ้าขายยามแลงเนาะค่ะ ขายปิ้งไก่ไม้ละสิบบาทค่ะพี่น้อง
ออกซาๆเนี่ยก็บ่มันงาสิหัก
ครับสวัสดีครับร่วมซับไก่แล้วพี่น้องนี่พริกของเฮาเอามาตากเลย
อันนี้แห้งแล้วเด้อค่ะนี่
งาน
พร้อมที่สิส่งละ
นี่สีทรงแม่นบ่เหมือน
พริกปลอดสารค่ะ คาดว่าสิส่งมื้อนี้แต่สิลบว่าแต่หากินหาอยากทันบ่แค่นั้นแหละ อัน ปิดควันแล้วเด้อค่ะนี่
เมียน
สดๆสวยๆค่ะ
มื้อนี้อัปเดต
บ่ได้มีแค่นี้เด้อค่ะพี่น้อง
อัปเดตที่
อัปเดตก่อนออกไปทำมาหากินค่ะ
แม่นซุมื้อเฮ็ดหยังแหน่
<laughs>
บัดนี้ พริกของเฮาก็ให้แม่เพิ่นมาเก็บให้
แม่นแดดแห้งค่ะก็เลยตากเออตากพริกดีอยู่
อืม
ซ้ำแดดก็เลยฟ้าวเก็บฟ้าวตากเนาะค่ะพี่น้อง กลับมากะสุกซบแดดพอดีนั่นล่ะ
ได้อยู่สอง อันนี้ เดี๋ยวสิเอามาตากอีก
ตัวนี้สองโลกว่าบ่
ตัวนี้สองโลกว่า
อืมไปเบิ่งในกล่องค่ะบัดนี้พี่น้อง อีกกล่องหนึ่งค่ะพี่น้อง
กล้องนี้แห้งแล้ว
แห้งแล้วซาวขึ้นสิซาวขึ้นเออ
ครับ
อันนี้คือพริกที่เราปิดขวัญแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
อืม แม่นบิดขวัญให้ให้เลย
ปิดขวัญ เออปิดควันไปแล้วแล้วก็บัดทีนี้ก็
สิมาขัดออก
เฮาก็สิคัดอันดำเพิ่นออกแน่เนาะค่ะอันใดที่บ่ได้คัดแต่ว่าต้นนั้นคัดแล้วแต่ต้นนี้
แม่น บ่ได้ขัด
บ่ได้คัดให้ลูกเก็บปิดตากับแม่เฒ่าก็เลยบ่ได้คัดบัดนี้เฮาก็สิมาคัด
เก็บ
ตัวที่เพิ่นเป็นดำออกเนาะเฮาก็สิเอาแต่ตัวงามๆขายค่ะพี่น้อง งามๆเลย
พริกปลอดสาร
อืมปลอดสารค่ะ หอมกระเทียมเฮาก็ยังมีอยู่เด้อค่ะนี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
หอมกระเทียมก็ บานๆร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่กระเทียมบานค่ะเหลือแค่นี้แหละค่ะกระเทียมของเฮาเนาะ จากที่แบบว่าประมาณสองร้อยโลเนาะ เหลือซ้ำนี่แหละค่ะบ่จักสายค่ะพี่น้องท่านใดสนใจช่วงนี้ก็ยังสั่งได้อยู่เด้อค่ะ ยังมีอยู่แกนดีคักอยู่ได้เป็นปีค่ะรับประกัน นี่ แกนปกๆเลยพี่น้อง หัวแกนดีกีบหลายค่ะกระเทียมแนวนี้ เป็นกระเทียมพื้นบ้านเด้อค่ะของแท้และแน่นอนเนาะเจ้า
แม่น
<laughs> นี่ หัวยังแกนดีอยู่ค่ะสามารถเอาเก็บไว้ทำพันธุ์ได้ถึงปีหน้าเด้อค่ะผู้ใดอยากปลูกหรือว่าจังใด อันนี้หน่อไม้ ปลาที่เขาหามาได้
ทำแล้ว
ทำแล้วสวยงาม วันนี้สิพาไปอัปเดต อีหยังอีก <laughs> ป้าหน่อยค่ะป้าหน่อยป้าจอม นี่ค่ะป้าจอมของเฮา รอบล่าสุดเด้อค่ะนี่พี่น้องรอแต่ขัวเขาขัวใส่ค่ะ
สิใส่มื้อนี้แหละ
ขัวเขาขัวใส่มื้อนี้แหละแล้วก็สิพร้อมส่งได้เลยอันนี้เป็นกุ้งจ่อมนะคะพี่น้อง
นี่กุ้ง
ก็ใส่ข้าวคั่วพร้อมกัน
กุ้งสิน้อยแน่
ช่วงนี้ก็เฮ็ดก็สิ
ซึ่ง ซึ่งขายสดน้ำกุ้ง
สิเป็นไว้แน่เนาะค่ะเพราะว่าอากาศมันร้อนแห้งค่ะพี่น้อง
อืม
อากาศมันร้อนมาก เฮาก็เฮ็ดหยังเฮาก็ต้องระวังเนาะค่ะเพราะว่า
แม่น
ย้านเพิ่นเสีย
อืม
งามงามพี่น้องนี่ อันนี้ปลาจ่อมเป็นปลาซิวกับปลาแก้วเนาะ
เป็นโตเป็นโตเลย แม่น
ปลาซิวกับ แล้วก็มีกุ้งผสมนิดหน่อยโว้ยงามค่ะพี่น้องให้เบิ่ง
อืม
มือบาวสุวีก็เป็นอันนี้เป็นตุ่มแผ่แดดแผ่ฝน
เนี่ย
แผ่ปลา นี่งามๆเลยค่ะปลาหน่อยของเฮาหอมหอมเด้อพี่น้องท่านใดที่สนใจก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้ค่ะ
หอม ยังบ่ได้ใส่เขา ผักเพจ ทักแชทเข้ามา
ทักแชทเข้ามาเลยทักอันขอความ เม่นเข้ามาว่าสนใจหรือว่าสอบถามสั่งทางใดเดี๋ยวสาวกรรณิกาเขาไปตอบค่ะพี่น้อง โอเค นี่สับไก่แล้วเรียบร้อย เตรียมพร้อม
แม่น
มัก
ก่อนออกเดินทาง
ใส่ใหม่แม่นค่ะก่อนออกทำมาหากิน
ตัวนี้สิเป็นโค้งตัวนี้เป็นบั้นท้าย
ตัวนี้เป็นโครงเป็นบั้นท้ายอย่างสิค่ะไม้ละสิบบาทเนาะค่ะยามมื้อแลง
ตัวนั้นสิเป็นตับยังเพิ่นได้เฮ็ด
ผู้แน่เพิ่นกะเออมีเฮาเฮามีตับนำเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นมากินตับค่ะผู้เฒ่าเด็กน้อยจังซี่เพิ่นยำง่ายเนาะ อันนี้บั้นดาก เป็นกับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มก็ดีผู้แน่ก็สั่งไปให้หมาก็กินดีคือกัน
หากะเลือกกิน
หมาก็เลือกกินปิ้งไก่ค่ะพี่น้องเราสวิตก็คัดไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวให้ลูกพากันนั่งเก็บคัดเนาะเพราะว่าเราสิไปออกไปทำงาน เฮ็ดกินเฮ็ดอยากแล้วก็สิกินข้าวแล้วก็สิไปหาทำงานมื้อนี้สิพาไปหาหยังดอกพี่น้องบ่ทันฮู้อยู่ ฮ้อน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 ก็ฮ้อนโพดฮ้อนเหลือ เอาหน่อไม้ก็เอายากเด้อค่ะ
มีป้ายได้เด้อจังสิได้อยู่ในแดดเดินๆ
เออ ย้านเป็น heat heat stroke heat stroke คือเขาก็ย้าน มันตากแดดเนาะค่ะ แต่ก็ไปเรื่อยๆถ้าเบิ่งมื้อนี้เฮาสิหมานหยังสิได้หยังมาสู่พี่น้องเบิ่งเนาะ อีนู่นก็ไข่ทั้งไข่ทั้งแข็งดีดีค่ะพี่น้อง
กินก็ลำบากมันแรง
หากินก็ลำบากมันแล้งมันอันนี้ฝนก็บ่ตกค่ะ ขุดก็ยากได้ดินเพิ่นแก่นเนาะ
ลงน้ำก็บ่ได้อยากไข้
ลงน้ำหลายก็บ่ได้ได้ฮ้อน หม้องไปงมหอยก็หม้องพุ่นน้ำมันบ่บกเนาะก็เลยบ่ได้ไป บ่ทันได้ไปค่ะ อืมตัวนั้นก็เป็นหาดน้ำแข็งใสได้พี่น้องฮ้อนแล้วก็ต้องมีน้ำแข็งใสค่ะ
ขายหมดทุกอย่าง
<laughs> ทำทุกอย่างที่ได้ตังค์ <laughs> ไปเนาะเป็นค่าขนมลูกค่านมค่าใส่ใจหลายค่ะซุมื้อนี้อ่าสำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องอัปเดตให้เบิ่งซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะที่เขามา เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกาค่ะท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมเด้อค่ะสนใจทักแชท อ่าทักข้อความมาในใต้ข้อความ YouTube ได้เลยเด้อค่ะพี่น้อง ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ